ไปในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์เขาเตรียมจัดงานอินทผลัมเพชรบูรณ์แอนด์บอลลูนเฟสติวัลค่ะ เปิดฤดูกาลการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนแบบนี้ด้วยค่ะ ที่สวนอินทผลัมพรหมราชตำบลดงมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงานอินทผลัมเพชรบูรณ์แอนด์บอลลูนเฟสติวัลเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวฤดูฝนในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคมนี้ ที่สนามหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เพชรบูรณ์ค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิดฤดูกาลแห่งความสุขของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ภายในงานครับสามารถเลือกซื้ออินทผลัมสดนะครับจากเกษตรกรในจังหวัดเพชรบูรณ์โดยตรง พร้อมชิมฟรีตลอดทั้งงาน ยังสามารถเลือกซื้ออะโวคาโดครับแมคคาเดเมียโกโก้ สินค้าเกษตรและสินค้าโอท็อปของจังหวัดเพชรบูรณ์มากมาย ออกบูธกว่า เก้าสิบ บูธเลยทีเดียว การออกร้านอาหารสไตล์ food truck ร้านอาหารปลอดภัยมากมาย ชิลแชะแชร์กับมินิบอลลูนนะครับเป็นมินิบอลลูนแฟนตาซีตัวการ์ตูนหลากสีสัน ชมการแสดงดนตรีแสดงมายากล เครื่องเด็กเล่นกลางแจ้ง กิจกรรม ดี ไอ วาย มีกิจกรรมลุ้นระทึกตลอดเวลานะครับ
ค่ะ